มีเมืองแห่งหนึ่งมีผู้คนหลายๆคนที่สิบคนสามสิบคนนั้น เขาได้อยู่ที่นี่อย่างมีความสุข เขานั้นได้ใช้รถหรือมอเตอร์ไซค์นั้น ไปข้างนอกเพื่อไปซื้ออาหารหรือไม่ก็ซื้ออาหารใกล้ๆบ้านเขา ไฟฟ้าและค่าน้ำที่นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก น้ำกับไฟฟ้าก็ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่เพราะว่าบ้านหลังนี้ เมืองแห่งนี้เนี่ย ไฟฟ้ากับค่าน้ำมันใช้น้อย ก็เลยมีถังน้ำเก็บตุนน้อยๆ ไฟฟ้านิดเดียวเอง มา <coughs> วันนี้อยากจะกินชื่อว่า ชื่ออะไร เออช่างมันไปเลย <laughs> เดี๋ยวพิมพ์ให้แล้วกันนะ เฮ้ย ไม่เคยจำเลยสักนิด โว้ย นี่นะเขาเรียกว่ายูทูบเบอร์ความจำสั้นนะโอ้ มาวันนี้มันเป็นเกมแบบว่า เห็นเขาบอกว่ายูโรฮูปะ เขาบอกว่าให้ stream เกมนี้หน่อย ได้ stream เกมมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเกมอะไรเนี่ย รถเวอร์ชันใหม่รถเวอร์ชัน เอช ดี โอ้โหภาพกราฟิกแม่ง ภาพกราฟิกนี่มันใช้ได้อ่ะอืมระดับ โฟร์ เค อ่ะ แปด เค ยังสู้ไม่ได้เลยอ่ะ ดูดิ โอ้โห ไม่สุดยอดเลย มีแม่น้ำเลยอือแม่น้ำระดับ สิบสอง เค โอ้ my god มันดับจ้าซะเหลือเกินเนี่ย โอ้โห โอ้ มีลืมไม่สังเกต มีพลังงานไฟฟ้าจากแผงแสงอาทิตย์ด้วย โอ้โห ยอดเลยเว้ยแย่ โอ้โห มีถนนตรงนี้ด้วย ว้าว เฮ้ยเดี๋ยว Yo man นี่มันเกาะอะไรครับเนี่ย มันคือเกาะบล็อกส์เงินเหรอฮะโอ้โห เกาะลอยได้โอ้ร้านแฮมเบอร์เกอร์หรือแซนด์วิชเนี่ย เออ เฮ้ยทำไมมันแปลกๆ ทำไมมันมีอะไรแปลกๆก็ดูหิมะ อ๋อ ฝนตก ฝนตก โอ้ my god ฝนตก งานนี้แหละต้องสร้างอะไรบางอย่าง สร้างอะไรดีนะเขตอะไรเนี่ย อุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรม ไม่ใช่ แล้วทำร้ายไงอะ ทำร้ายทิ้ง ทำร้ายตรงนี้ ทำร้ายนี่ดิ ทำร้าย ทำร้ายนี่ดิ ไม่ทำร้ายอ่ะ อ๋อ ทำร้ายนี่ ปู ไม่โดนเลย อืม เอ๊ะ ปูมอ่ะอ๋ออ๋ออันนี้ไงนี่ไงเจอแล้ว <laughs> ได้แล้วเว้ย แล้วก็สร้างอุตสาหกรรมตรงนี้อีกหนึ่งอัน อ่ะ ได้แล้ว จากนั้นก็ สร้างไอ้นี่อะไรนะ เป็นรูปบ้านอะไรเงี้ย เพลงโคตรอลังการ อ่าฮะ อะไรอะรางวัลรูปปั้นโอ้รูปปั้นงั้นเหรอ รูปปั้นสองเอาไม่ได้ แล้วมีอะไรอีกไหมเฮ้ยสุดสนุกเว้ยโอ้อยากได้แต่เพชรไม่พอมีแค่สิบเองโอ้ อะไรอะภัยพิบัติ เฮ้ยมีภัยพิบัติด้วยเหรอโอ้ยงานมือบอลอย่างเราแล้วถึงเวลามือบอลแล้วเออเว้ย มา ความทุเรศเข้าสิงแล้ว เงี้ย โควิด สิบเก้า ไป เอาโควิด สิบเก้า ไป เงี้ยโควิด สิบเก้า ไฟไหม้ไปเลย ไฟไหม้ไปเลย เนี่ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวไป พระเจ้าแกล้งผู้คนเนี่ย เงี้ยไม่พอไม่พอไม่พออุกกาบาตถล่มอุกกาบาตไป อุกกาบาตไปโบ โอ้โห ยอดไปเลยเว้ย พังหมดพังหมดเลยอือหือ จัดการที่บ้านบริสุทธิ์อยู่ดีกลายเป็นภาพบ้านพังมาแล้ว คนนี้เชื้อเชื้อแผ่ทั่วล่าเลย เชื้อแผ่ไปเลยไม่พอไม่พอพิกเกิลพิกเกิลนี่แตงกวาดอพิฆาต แตงกวาดอผิดแตงกวาดอบุกโลกไป แตงกวาดอบุกโลก หิมะไปหิมะฤดูเราหนาวเนี่ยชอบจริงๆเลยเนี่ยไม่ใช่ไทยมันร้อนนะชอบหนาวใช่ไหมฮะเอาไปแน่นั่นน่ะเนี่ยพายุทอร์นาโดไป ไปไปหมดนี่นี่นี่ระเบิดปรมาณู ไป ตายมันตายของเองมาถึงแล้ว ปู เรียกได้ว่า น้ำท่วมน้ำท่วมไปน้ำท่วมไปน้ำท่วม น้ำท่วมไม่พอไม่พอเอาน้ำท่วมอีกน้ำท่วม สุดท้ายก่อการร้ายไป หลังจากนั้นเมืองนี้จากที่มีเพื่อนบ้านแสนดีกับเมืองต่างๆได้หายไปสิ้นดี ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว จบ